NIGHTWOLF N06 หมาป่ารัตติกาล ความคมสุดยอด ใบมีด D2 จุดหมุน Ball bearing ประกับด้าม G10 คล่องตัว พกง่ายกระทัดรัด น้ำหนักเบา เที่ยวกับคนรู้ใจ ไปกับคนรู้จริง Exotic Holiday สวัสดีครับ เมื่อไม่กี่วันนี้ที่ผมเพิ่งจะรีวิว NIGHTWOLF N05 ก็มีผู้สนใจสอบถามกันเข้ามาถึง N06 NIGHTWOLF เหมือนกัน แต่ว่าคนละสไตล์คนละทรงกันเลยนะ วันนี้ได้มาแล้วนะครับ NIGHTWOLF N06 ในกล่องก็เหมือนกับ N05 ทุกอย่างมีริบบิ้นก็มีกระดาษที่มีโลโก้ของ NIGHTWOLF ผ้าไมโครไฟเบอร์ ซองผ้าไนล่อนนะข้างในเป็นนิ่มๆมีรูป หมาป่า NIGHTWOLF ผมสั่งตัวนี้ได้มาจาก ผู้นำเข้าอิสระ ท่านหนึ่งในประเทศไทยแล้วนี่แหละ ราคาเขาทำมาได้พอๆกับที่ผมสั่งเองจากนอก สไตล์จะแตกต่างจาก N05 ไปแบบต่างกันเยอะมากเลยฮะต้องเปรียบเทียบละเพราะว่าต่างกันเยอะ ใบเป็น D2 เป็นซาตินกึ่งด้านกึ่งเงาแบบนี้เหมือนกัน ออกแบบโดย Rai Design เหมือนกัน แต่ว่าทรงเนี่ย อันนี้จะเป็นทรงใบกว้าง อันนี้เป็นทรง drop point ใบเล็กกว่า grinding มานิดหน่อยไม่ได้เน้นลวดลายลีลาอะไรมาก ในขณะที่ N05 เนี่ยแทบจะไม่มีสันไม่มีเหลี่ยมอะไรเลยนะ แทนกันแทบจะไม่ได้เลยล่ะ ถ้าคนชอบอย่างใดอย่างหนึ่งก็ต้องจัดไปอย่างนั้นเลยนะ ตัวนี้จะใหญ่กว่า น้ำหนักเยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัด ตัว 06 นี่ก็จะพกง่ายกว่า แต่ว่ายังคงคุณภาพความเนียบของวัสดุ ความประณีตของงานผลิตไม่แตกต่าง ลื่นมากใช้ ball bearing บริเวณ liner lock ก็ทำมาแบบไม่มีการเจ็บมือเลย เหมือนกันฮะ liner lock นี่ทำมาเหมือนกับ N05 เลย ด้ามเป็น G10 ไม่ได้แต่งผิวแบบเรียบๆนะฮะ เป็นลายๆ เป็น texture นิดหน่อยแบบนี้ ตรง pivot ไขได้ด้านเดียว อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นโลโก้ เป็นหมุดที่เป็นโลโก้ของ NIGHTWOLF ตัวประกับเป็น G10 แบบนี้แล้วก็ตรง ด้านในของประกับอีกทีก็จะเป็นแถบสีแดงๆแบบนี้นะ น้ำหนักเบากว่าแน่นอนฮะ ถ้าชอบพกพาง่าย พกพาซ่อนๆ ก็ตัวนี้เบากว่า แต่ถ้าชอบเต็มไม้เต็มมือ ใบกว้างใบใหญ่ก็อันนี้เอาไปกิน ชั่งน้ำหนักดูได้ 78 กรัม ตามสเปคเขาก็ระบุมา 78 กรัมนะฮะ แล้วลองดูตัว N05 ดู N05 105.5 กรัม ลองดูทางด้าน Dimension ของเขาเลยแล้วกันไหนๆก็ เปิดออกมาแล้ว ความหนาใบมีดเขาระบุสเปคมา 3 มิลนะ 3 มม วัดส่วนที่หนาสุดก็ได้ 3.03 ได้ตามสเปคเลยนะครับ ความยาวโดยรวม 179 มม 17.9 พอดีเป๊ะเลยนะครับเนี่ยอีกนิดนึง 18 ละ ความกว้างของใบมีดเอาช่วงกว้างสุดเลยนะ ความกว้างของใบมีดเขาบอก 22 มม.นะครับ ก็วัดได้ 22.05 เป๊ะอีกเหมือนกัน ความยาว ของใบมีดเอาวัดเฉพาะส่วนคมก็ได้ 80.9 มม.ความหนาของมือจับความหนาของด้ามเนี่ยเขาบอกว่า 13 มม.ก็ได้ 13.07 โอ้โห ใกล้เคียงมากตัวนี้สเปคเขาแบบมา ตรงมากๆเลย วัสดุใบมีด D2 นะ ความแข็ง 58 ถึง 59 HRC นะฮะ คลิปเหน็บถอดออกได้แต่ย้ายฝั่งไม่ได้นะ ใช้ ประแจ T-star ธรรมดาธรรมดานี่แหละไขได้ไม่ต้องเป็นหัวหลุมอะไรก็ไขได้ คราวที่แล้วผมไม่แน่ใจว่าจะบอกไปหรือยังว่ามัน ใช้เบอร์อะไรนะ เดี๋ยวผมวัดให้ดูแล้วกันว่าเขาใช้เบอร์อะไร ตรง pivot ใช้ T8 T8 หมดเลยแหละ T8 ทั้งตัวเลย ตรง back spacer นี่ก็ใช้ T8 นะ แต่รุ่นนี้ back spacer เขาจะไม่ยาวมาแบบเหมือนตัวนี้นะ N05 ใน back spacer เขาจะยาวมาถึงนี้เลย โครงสร้างของด้ามมันต่างกันนะ ตัวนี้ด้ามมันกว้างกว่า ถ้าเผื่อใช้ back spacer ที่น้อยเนี่ย เดี๋ยวบางทีมันจะยุบยุบได้นิดๆ อะไรเขาก็เลยทำมาให้ยาวกว่า เขาปรับแต่งมาให้พอดีแล้วนะครับ center ใบอะไรก็ถือว่าตรงเป๊ะเลยได้ พอดีมากๆเลย action ในการจับการถือ ปกติก็จะเป็นประมาณนี้ thumb rest อาจจะเลยไปบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ยังอยู่ในช่วงนี้เพราะว่าสันมีดเนี่ย3 มิลก็ไม่ได้เจ็บมืออะไรนะ ตรงนี้ใช้งานได้ปกติดีเลย หรือว่าถ้าจะจับแบบ reverse ยังคงค่อนข้างจะเต็มไม้เต็มมืออยู่ หัวแม่มือก็วางท้ายด้ามนี้เลย ออกแบบมาให้curve รองรับพอดีเป๊ะ ตัวคลิปเนี่ยจะพกแบบ deep carry เลย จมหายโผล่มาแทบจะไม่โผล่เลยนิดเดียว ตัวสปริงเนี่ยเป็นสแตนเลสเงา เงาแวบเลยแหละนะ ตรงนี้ใช้ สะท้อนแสงเวลาต้องการส่งสัญญาณอะไรพวกนี้ใช้ได้เลย ในขณะที่ตรงใบเนี่ย เขาจะกึ่งด้านกึ่งเงาใช้สะท้อนอาจจะสู้ตรงนี้ไม่ได้นะ flipper ที่เขาให้มาเนี่ยไม่ได้สูงอะไรมาก แต่ว่าค่อนข้างจะชันไปสักนิดหนึ่งอาจจะทำให้เวลาพก หรือว่าเวลาจะดึงออกจากกระเป๋า ดึงออกจากซองพก ดึงออกจากช่องพกในกระเป๋า ของเราเนี่ยอาจจะมีการ ติดสะดุดบ้างเล็กน้อย แต่ว่าก็ไม่ถึงกับติดมากขนาดนั้นนะฮะไม่ได้เป็นแง่งเป็นเงี้ยงอะไรมากขนาดนั้นทำความคุ้นเคยกันได้อยู่ liner lock นี่แน่นมากไม่มีขยับไม่มีเขยื้อนเลย การใช้งานด้วยมือซ้ายก็ใช้ได้ดีเป็นปกติเลยนะครับ ใช้ มือซ้ายก็ตบเข้ามาได้เหมือนกัน flipper นี่ก็จะยันหัวแม่มือเหมือนกันไม่ว่าจะซ้ายหรือขวานะตบใบเข้ามาแล้วก็ยันแล้วก็พับเก็บใช้มือขวาก็เหมือนกันนะครับ flipper จะติดหัวแม่มืออยู่เสมออันนี้ก็คือ หลักการออกแบบมาแบบเพื่อความปลอดภัยกับผู้ใช้ถ้าเราชำนาญแล้วเราคล่องแล้วก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แต่บางทีไอ้คล่องๆนี่แหละมันเผลอง่ายนะครับ ที่มือใหม่ๆถ้ายังปลอดภัยกว่าราคาประมาณ800กว่าบาทถือว่าน่าใช้มากสไตล์การพกการติดตัวก็อาจจะแตกต่างจากตัวใหญ่ไปนะก็แล้วแต่ชอบแล้วแต่ความนิยมชมชอบกันชอบสไตล์ไหนแนวไหนนะครับแต่เรื่องชิ้นงานเนี่ยโหสุดยอดแล้ว NIGHTWOLF นี่ถือว่าปัจจุบันพศนี้ณชั่วโมงนี้แหมแบรนด์จีนระดับนี้เนี่ยไม่ว่าจะ Petrified Fist NIGHTWOLF Olitans หรือว่าถ้าแบรนด์ที่ราคาขยับขึ้นไปอีกหน่อยอย่าง Kizer อะไรพวกนี้โอ้โหงานแบบสุดยอดมีดฝรั่งนี่ทำอะไรไม่ได้เลยทำอะไรไม่ลงเลยนะ เดี๋ยวลองดูความคมกันหน่อยนะครับไหนๆก็รีวิวกันแล้วบิลค่าไฟฟ้าใบเก่าที่ ตัดไว้ลุ่งลิ่งลุ่งลิ่งแล้วเอานี้เอาทางด้านที่มันยังดีๆอยู่เนาะ คมนิ่มมากครับไม่ได้แตกต่างจากมีดในระดับเดียวกันเลยสุดยอดแล้วครับในราคาระดับ800กว่าบาทได้ขนาดนี้เยี่ยมแล้วเดี๋ยวมีอีกนิดนึงก็คือเรื่องของการใส่สายคล้องมือหรือสาย lanyard เนี่ยตัวนี้เขาไม่ได้มีรูเจาะทะลุมาเหมือนกับตัวใหญ่นะฮะเพราะว่าเป็นมีดที่โครงเล็กเขาก็เลยทำมาตรงนี้ เป็นพินอยู่ตรงนี้นะใส่เป็นพาราคอตได้อาจจะต้องใช้เครื่องมือช่วยนิดนึงนะฮะใช้ปลายไขควงหรือใช้อะไรแหย่ลงไปหน่อย ไม่ได้ติดขัดอะไรนะฮะ ใช้สายคล้องมือแบบพาราคอต4มิลได้หรือว่าถ้าเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่าอันนี้เรา เอาพาราคอตมาเป็นเกณฑ์อยู่แล้วนะครับสำหรับการใช้งานมาตรฐานทั่วๆไปเนี่ยหรือถ้าขี้เกียจจะพกแบบถาวรก็ตรงนี้ก็ได้ตรง stopper pin เนี่ยเท่ากันกับตัวนี้เลยนะ stopper pin ก็คือตัวหยุดใบเนี่ยตัวนี้นะ เท่ากันกับตัว N05 แหละเสียงเพราะดีเนาะเสียงเวลาดีดออกมานี่ก็ มานี้ครับ ลื่นมากครับเหมือนมีสปริงแต่ไม่ได้ใช้สปริงนะฮะใช้เป็น ball bearing ธรรมดาแล้วนี่ผมยังไม่ได้ใส่สารหล่อลื่นไม่ได้อะไรเพิ่มเติมมาเลยตามที่เขา แกะกล่องมายังไงรีวิวไปอย่างนั้นเลยเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ถ้าท่านที่สนใจจะจัดหาไว้นะฮะไม่ว่าจะ N0506 อะไรก็ตามลองหาดูชอบแนวไหนก็จัดไปเจ้าที่ผมเอามาผู้นำเข้า อิสระในไทยเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าของเขาหมดหรือยังแต่เดี๋ยวผมถามเขาดูก่อนถ้าเขายังมีเดี๋ยวผมเอาลิงก์มาใส่ไว้ให้แต่ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมใส่ลิงก์จาก store ใน AliExpress ไว้ให้ที่นั่นมีเยอะตัวนี้มี3สีนะเหมือนกับตัว N05 เหมือนกัน ก็มีสีนี้ดำแดงเนี่ยนะ Dark Red เขาเรียก Dark Red ก็คือ Dark ก็คือมืดๆดำๆแล้วก็ Red แล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็น สี gray หรือสีเทานะสีเทาทั้งอันเลย G10 เป็นสีเทาแล้วอีกอันหนึ่งก็จะเป็นสีคากิน้ำตาลอ่อนๆนะครับสีกากีภาษาไทยเราเรียกสีกากีมาจากภาษาฝรั่งเรียก คากิ อ๋อตรง ไส้ข้างในแดงๆนี่ก็เป็น G10 นะครับผมเพิ่งมาส่องกับไฟ แสงมุมนี้ถึงจะเห็นว่าเป็น G10 เหมือนกันก็ถือว่าใช้วัสดุมาได้เกินราคาไปพอสมควรเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมานะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆคงจะเอามาแนะนำให้ดูกันอีก สำหรับวันนี้ผมพร้อมด้วย NIGHTWOLF N06 N05 ด้วย ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ